นุชนาดหน่อยกำลังใหญ่เป็นสาวบ่คือขาวยังเด็กอ่อนโยนไว้ตน คนเฮาน้อเอาอหย่างมาสร้างแปลงทางให้เป็นปองสู้คนอยากมีสองสร้างมาเป็นจังสีอหย่างแท่แตงมา อภัยเด้อข้างหน้าหากหลงว่าเกินคอง ดีบ่ดีอย่าถือสาให้ว่าล้ำคุณทาน ล้ำไปพ่อถึงแจงแสดงไปพ่อได้เรื่องบัดนี้พ่อได้เรื่องเห็นมองปองนิทาน พ่อแม่ผู้อยู่บ้านผู้ยืนนั่งฟังสลอน เมื่อนี่สาวนอนคอยสิอ้อยก่อนพญาน้อย อ้อยตัวเองเลยเป็นบ้ามือขวหมอนกอดอยู่บอนนอนบ่หลับจนสอดแจ้งคอยหามือ พี่สิมา น้อง ปาดมาล่ำมวนแถว่า ชื่อว่านุชนาถ เป็นสาวเช่าป่า ป่านป่าเมืองเถื่อน ตำรวจกับเขาบ่หอดเจ้านายกับเขาบ่ถึงมีแต่สิ่งลี้ลับกันยังว่า เฮ้ยจักอันใดคนจักอันใดพูดผีปีศาจนุชนาถเรารู้สึกกลัว พอกับแม่กับตายป่าตั้งแต่นุชนาถยังน้อยๆอาศัยอยู่กับท่อมตองนี่คนเดียว เป็นผู้ยิ่งโตคนเดียว หาลังมือคืนหอดแม่ก็ห้องให้ <laughs> เอ๊ะ มื้อนี้สิมีผู้บ่าวผู้แพ้วมาเล่นน้ำบ่เนาะคือเป็นขั้นหยีดหยีด <laughs>
ไอ้เทิด
เสียงไผเนาะ
ผมได้ยินอันไทบ้านไทเมืองเพิ่นว่าผู้สาวไทบ้านนี่นั่น ผู้สาวเฮือนหลังนี่นั่นชื่อว่านุชนาถงามงามเด้อเดี๋ยวนี้
แม่นอีหลีบ่นี่
อืม
บุ้ยหางเทียมันตัวดิ
วู้ <laughs> ผู้บ่าว
ขอโทษเถอะครับน้องสาว
อืม
เจ้าเป็นคนบ้านนี้พี่ขอถามจากคำก่อน นุชนาดนางนอนหรือหากมาเที่ยวเล่นน้ำกันพี่หรือว่าใด แม่นโตแม่นบ่ซื้อว่านุชนาดนะ
หูสาวนุสนาด
น้องนี่แล้วชื่อว่าแก้วแกนหลานุชนาถน้ำหญิง แม่นพวกพี่สิไปสายจังคอยถามถึงน้องหรือหากมาส้มเหล่นเบิงผู้สาวเขียนฝ่ายมวลขอเชิญส่วนพี่เจ้า กินน้ำห่วมขันสักก่อนเด้อจังเมียเด้อ
เอาสั้นๆนะเนาะ
เขาจังสัน
เล่นอยู่นี่จะเข้าก่อนเนาะ
เรียนอยู่นี่นะ
อันนี้แกขี้ดัง
เอาผู้สาวยังว่าไปได้กี่เดียดครับแก
เออผู้สาวยังก็จะมาแก่กี่ดังต่อหน้าผู้บ่าวเถอะ
แกขั้นดัง อันมาตาสายบ้านใดเมื่อไรคือบ่เคยเห็นหน้าเห็นตาจักเทีย
เทิด เขาสิว่าจังไหนเขาสิบอกผู้สาวอยู่สมบอกว่าห้ามาแต่เมืองบาดาล
จะไปบอกเขาเขาก็เรียนหนีตัวตัวเนาะ
พี่ว่าจังไหนสั้น
เอากระบอกเขาว่าเขามา มาจาก
จากไส
มาจากเวียงเวียงจันทน์เวียงจันทน์
เวียงจันทน์
เวียงจันทน์บอกเขาไปเลยบอกเขาไปก่อน
เออเว้ากันโลดบ่ได้ยินดอก
บ่ได้ยินดอกเนาะ
ปรึกษากันเรื่องอย่างมาตาใสก็เอาไอ้ฟังแจ้งแจ้งกันนะ
ลานางเอ๋ย พี่นี่มาแต่พุ่น เมืองเวียงจันทน์ปากน้ำงึม
โอ้ยผู้บ่าวเวียงตัวนี้เนาะ
หัวใจชายมันดูดดื่มพอไม่เห็นหนาดน้องหัวใจเต้นสะเม็นมึน
คือหมาเรียกใครวะพี่
เมาถึงความนื่นเดือขึ้นเสือชายกับพีดคิดบ่ถึงคือกันว่ามันสิมีเรื่อง คันมันเครื่องใจเจ้าผู้สาวงามเพิ่นมีคู่ อ้ายคนไกลสิขอเป็นแค่สู่ดูแลเล่นเที่ยวชม
นุชนาถผัวดอกอม ได้ยินพี่พ้อยแถลงผู้บ่าวแถวทางเวียงจงแต่เสียงมาไขตานโอ้จะมันเป่าขี้ไหนบัว
โอ้ เสียงหมอลำผู้หญิงไหม
จิขี่หยอด
ว่ามันเสียงแมวเสียงแมวห้อง
ยันแต่บุญสมพานสาวเมืองไทยนี่มันหน่อยคนเมืองไก่บ่อยากความยันบ่เป็นคือความเจ้าผู้ไทยต่างบ้านสิมาตานให้ไกลลง อุ้ยไกลลง
ไก่หลง
เป็นว่าคนไทยส่งเมืองเวียงจันทน์เว้าบ่ซื้อย่านแต่เว้าทรงคือปากบ่น้ำทอก่อยให้หญิงบ่อยแมงเลอ
เอาลำมาดีๆมันก็สวกมันสวก
โอ้ยจากอารมณ์อ่อนไหว
โอ้ย
นับเป็นบุญเลิศล้ำเสื้อเข้ากำบ่ลืมน้องสองไทยเล่าเว้าคมเดียว ว่าฮักจริงบ่ไม่มาง
มึงจะกอดถอดสุดเมียน สุดตะขอมันจาผม
คือดังกันกับตัวอายหัวใจชายได้เที่ยวทอง สิบแม่น้ำสาวแม่น้ำกระดันด้นเที่ยวหา
อ่าโธ่
บัดหามาเห็นแล้วคือมีคนเฝ้าอยู่ โอ้ยนอสู้บักอาย คงตายถิ่มอยู่ฝั่งไทย โอ้ยนี่น้อง เจ้าอย่าตัวไอ้เด้อนุชนาธว่าบ่ท่านมีสู่มีแฟนน่ะบ่แม่นผู้บ่าวเทพบานนี่เอาค้อนมาตีหัวไอ้เด้อนุชนาธ
เออ
ไว้ใจได้หลุด ก็เคยมี
มึงหูจังสี่ก็ดีแล้วเว้ย
เอา
บักหน้าจืด
เอาบักฮานี่ก็ขี่มา
มาแต่ใส่อีก
วันนุชนาธคนนี้เป็นแฟนกูแต่เดิมที่แต่ข้าว
ผู้ใดล่ะนี่
มาหยัง
กีแรกก่อน
คือหน้านอนแท้
มึงบ่อยากเดือดร้อนถอนตัวใดอย่าไฟสูงเว้ย นุชนาธก็คือกัน
เอา
ตัวให้ใช้ยืนขายุ่งกัดขาเก่าจนเปื่อย
เอามึงคือว่าซื้อกอดกันย่ามาท่า
ก่อย่อ
อันเดียวกันนั่นน่ะกระป้อยยุกัดเจ้าของกูที่ซอยได้ตี
อืม
เศร้าบอกเดี๋ยวนี้เลย
ว่าบ่ท่านมีสู่มีแฟน
เจ้าก็พูดอยู่ดอกล่ะนัดมาแล้วก็บ่เหลียว
บ่ได้นัดไผจักเทียได้ล่ะ
พี่ขอเตือนเจ้าไว้ อีกจักมือหนึ่งระวังจะเป็นไม่ห่างกับนุชนาเด้อไอสิบอก
อ๋อบักนี่ก็เก่งแต่
ส่วน
ออกซ้ำเนี่ย
เออ
ออกซ้ำนี่ก็ได้เงินบ่ ไปอัดลาด
ปาดตัว
เฮ้ยไปที่ไปเงือดหัวปอดมันหันอุ้ยจะไปซ่ามันเด้อ
เขาเป็นผู้ใดล่ะนุชนา
ปักอกอาจมันเป็นคนอิสาตาร้อนมันเป็นบ้ากระเทิน
เป็นบ้าสมนั่น
เออผีบ้า
อู้ยขนาดผีบ้าได้นั่น
ข่อยกับผีบอ <laughs> หมู่บ้านนี่อันเดียวกันเบิด
วะ
มันเป็นผู้บ่าวไทยบ้านนี่ล่ะ
เอาจังสี่ศาสนานุชนา
เออเอาจังใด
ไอ้ว่าอัน มันเดือกเดือนเที่ยงคืนละไอ้ว่าสิพากันกลับก่อนได้เดี๋ยวนี้
ฮะ
ไอ้ว่าจิพากันไปลงน้ำอม
เอาบ่มีการนอนน้ำกันหรือว่าอีหยังเนี่ยตี
เอา
มือหนามือหนามือนี้เอาไว้ก่อนเนาะ
มือนะ
อืม
เอากูมาเสียดายบักองอาจองอาจ เอา เอากูสิเฝ้าจะตีฮะนี่โอ้สิเมียตี
ให้ไอ้เมื่อก่อนซะ
โอ้ย
เมื่อหนาได้สิมาเล่นน้ำไม่ดอกเนาะ
เออเออจ่าจ่าจ่าเหมือนรุ่นยังมาเด้อไอ้เด้อ
ไปไปไอ้เถิดไป
อุ้ยผู้บ่าวก็รอคักเถอะคือบ่เคยเห็นจักเทีย ไปอาดลาด ถ้ามาเลียตูนอีน้องจุบแจงกูเถอะเนาะบัดนี้เนาะ ย่านให้นอนผู้เดียวอีกอยู่หรอกมือนี่ก็ได้ นอนซะก่อนมันเดือกแล้ว บักองอาจก็ไปอาดลาดผู้บ่าวกับเมียแล้ว นอนก่อน
หมอองอาจเลยขึ้นเทิงเฮือนแล้วบ่นัง สมองสร้างการแล้วนะมันแค้นแน่นอยู่ใน กูสิเอาให้ได้ไผบอกมันจองห้องกูขอลองแทนคืนสิคมคืนในคืนนี้ หนีไปใส่บ่มีพ้นเขาเป็นคนมาหาเรื่อง กูพี่เครื่องเครียดแค้น แสนสีห้ามก็บ่ฟัง โอ้ย นี่น้อม <laughs> นุชนา มานอนหลับดีไปตะนายทลา ปาติโท ขนาดนอนหลับแล้วยังผู้งามอยู่ผู้สาวองค์อาจก็ได้ ล่องเอิ่นนุชนาธมึงก่อนนะมันสิตื่นบ่ นุชนาธ นุชนาธจ้า ว่าแม่นตายแล้วบ่นุชนาธ หายใจอยู่ นุชนาธ นุชนาธจ้า แบบนี้ละแม่มันจังง่ายดีบ่ตื่นจังสิละองค์อาจมักมาซะดีๆมาเป็นเมียนุ องค์อาจซะดีนุชนาธ
ผู้ใดเนอกบาท ผู้ใดมักกูมัก ได้กินหำกินผู้ชาย ว้ายผู้ใดนี่ มักองอาจ ไม่อยากมึงจะมาหมุนหากูย้ำกันคำกันขึ้นทั้งที่
เอา
มึงมีความผิดแล้วกูห้องคือนี่ผู้ใหญ่บ้านอย่างนี้เด้อ
สิไปห้องให้หยังนุชนาธโมมักสติเอามีแห้งรวมกันเนี่ยเอาเบิงเนี่ยเอาเอาเนี่ย
หนีอย่ามาเฮ็ดทาอุบาทอยู่เฮียนกูจังสี่กูเป็นสาวเป็นแส
อุบาทมองใดแต่สร้างกล้องโลดมีเดียเพิ่นก็ยังมักอยู่เนี่ย
มักไผ
เนี่ยมักทาเนี่ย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 
บ้าบอกพี่นายแล้วว่าได้เป็นเกย์ เราคือซื่อๆ
เรามักทานี่คอยว่าบ่ได้ว่าเราเป็น
หนีหนีลงจากเครื่องของกูไป
นุชนา
กูห้องคืนนี้ไทยบ้านไทยเมียงได้ยินเบิดบ้านดิ
อย่าห้องทนังละ มาซะดีๆ มาเป็นเมียพระองค์อาซะดีๆนุชนา
ตายกูตาย
โอ้ยมาส่งโลกส้นล้นตายมันแถเนาะ
หัวกูอยู่ใจ ใจกว่ารถทิพย์รอดตามกู
ตายแล้วบัดนี้กูว่าไม่รถเหยียบหมาหน่อยบัดนี้ ใช่เลยก่อน โอ้ย แต่แม่นส่งโลกส้นล้นตายมันแถเนาะ เออเอา เออเอาเฮ็ดไป
โอ้ตายกูเจ็บจริง มึงเสียอย่างกู
สิโคมขืน
ข่มขืน
เออ
กูกะหนี
หนีให้หยังเดี๋ยวนี้ มาสินุชนาธ
โอ้ขอดีๆกูก็ให้อยู่ดอก
เออ อย่าสิเก่งกับองค์อาจ
เจ็บ
<laughs> สมน้ำนาบ่ทุ่มทุนหลายนะ
เอาเทียดหยังกะเฮ็ดถอมันสิแกล้ง
นุชนา มาเป็นเมียขององค์อาจสนีนุชนาธ
เฮ้ย
ผู้ใดมาอีก
โอ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ผู้ใดอีกเดี๋ยวนี้
ผู้นี่แหละนี่
เออเออ
ไป
เออ ผู้ใดเนี่ยนี่ พวกเจ้าเป็นไผ
กูเป็นกูนี่เนี่ย มึงยังบ่เห็นอยู่ที่ขนาดกูยางอ้อมขนาดนี้นะเนี่ย
คือไข่ไข่งู ซอยแน่ซอยแน่
ไอ้เทิด
ฮะ
มาเบิ่งเอานุชนาธไหมนี่
เห็นบ่เฮาแสดงแปลงเป็นนะมันย่าน
นุชนาธ
อืม
เอาคือสิเตือน
ก็ติ
โอ้เอาไม่ตื่นตีโอหาขวบ
<laughs> บ่อยตื่น
เอาอย่างไหนกูสิได้ตื่นสนะ
อย่าเพิ่งตื่น เอาสิเฮ็ดจังไดนี่อ้าย
เอาจะ เอากระป้อยนั่งไว้นี่แหละว่าท่านพ่อข้าวก็มีคนมาเบิง
ปล่อยนางจังไหนผมว่าสิเอาคืนไปทั้ง เมืองบาดาลเฮาบ่ได้เดี๋ยวนี้
เอาเสียวขึ้นไปยังไงพระองค์ทรงมีพระครูมันอยู่แล้ว
เอาละสิปล่อยนางไว้จังสี่สำบ่เดี๋ยวนี้
เอากระป้อยไว้นี่แล้วจังทีพระองค์ยังที่เอาอยู่ตีนี่
โอ้ก็เอาเลย
ตามเรื่องสูต้องเอากู
ต้องเอาวะ
กูเป็นนางเอกให้เกียรติแน่
เอาข้าจังสัน กระหม่อมเก้ากระหม่อมฉันนี่ สิเป่ามนเอานั่งไปขันโจมไปว่าไว้ดอกเบิ้งนั่นแล้วอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นสู้มือสู้มือ
เออเอา
ขันสันเก้ากระหม่อมที่จมม่นแล้วปล่อยแล้วแค่มันเขาเอิ้นว่าม่นกองก้อย เราที่กองก้อยกองก้อยไปดอกเนี่ย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เออ โอ๊ยผู้ใดกินทอดตะเภามาพ่นใส่กูคักเส
มันมัน
เอาพวกละรอเป่าเนี่ย
เอาเลือกขอดผู้เป่าบ่เหนียว
เหม็นก็จะกินหมาเน่านี่
เอาพระองค์ทรง
โอ้นะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะ เหม็นคือกัน
ตอนนี้ก็ว่าแตกต่างกู
เอาเอายังอ่ะ เอา
เอา
นี่ละถือม้วนแล้วถือม้วนแล้วไอ้
เอาคือเป็นจังสั้นอ้าย
นี่ดิมันอีไปตามเสียงอีกแล้ว
มาพี่
โอ้ยเดี๋ยวกู
ต้องตามม้วนตามเรื่องเอ้า
ก็สิว่ากูมักย่องพด จีบแม่
และขอขอบคุณเทียมล้น ว่าจีบนแฟนถามหาแฟนเมตตาก็คงจำทุกคำขึ้นผมยืนเสือ และเมื่อหาอยากเห็นหน้าคือฝันหานับร้อยเถือ ย่านลายเน ย่านแฟนนั้นเปิดเบื่อ เด่นใช่ยังบ่ลุง พยุงไว้ ซอยเนเดือ เอ้ยนี่น้อง โอ้ย จักล่ำเนี่ยใดดอกจักข้างนอกขอนแก่นคือข้างนอกเขาสวนกวางคือใดบุ ผู้หนึ่งไปเรียกง้ออยู่กับเอิญมาล่ำเนาะ จักไปได้ใดดอกหัวหน้ากระได เอาสมมุติน้ำตามทองเรือง ข้าพเจ้าเองมีนามแล้วว่าพญานาโค ซึ่งปกครองเวียงวังพญานาคอยู่บริเวณแห่งนี้ เมื่อนี้ สวยสดเมี่ยงม่วงเศร้าแล้ว โอ้ยปากกระไดจะเป็นแนวใดดอก กูจะเตะปากจะของได้เนาะ เมื่อนี้สวยแล้ว ตะเกานี่สิมี ว่าที่ ลูกสะใภ้ ขึ้นมาหาเขาสู้กิน เมื่อนี้จักไปอยู่ใสมิดซีรีคือน่านมาแถวบุญนี่
โอ้ยเสด็จพ่อเพคะ
เอานี่บอกลูกไผ่
เพชรนินหมายค่ะ
เออความสุขจงมีแก่เจ้า ไปไหนมามื่อนี้คือหนาบ่สวงบ่บานแท้
บ่สวงบ่บานได้จ้ะพ่อเสด็จพ่อต้องบ่ยอมเพชรนินบ่ยอมนะเสด็จพ่อ
โอ้มา เอาเป็นหยังคือสิบ่ยอม
ไปขอเพชรนินนี่มาว่าสิมาเป็นลูกสะใภ้
เออ
บ่เคยมีวันสิอภิเษกให้เพชรนินเลยเสด็จพ่อ
เอา มันมีอยู่ได้ละวันของมันก็ได้
เพชรนินอยากหอดบ้านอะไรง่ายนะเสด็จพ่อแต่ว่า
ฟังเด้อ พ่อสิเว้าสู่ฟัง
เออ
เมื่อพ่อไปขอมาน่ะ พ่อได้ตกลงกับแม่เจ้ากับพ่อเจ้าผู้เป็นเสี่ยวกัน ว่าสิเอามาเป็นลูกสะใภ้
ว่า
ตกลงสิอภิเษกสมรสให้ ในวันที่สามสิบเอ็ดกุมภา
มันใกล้สีหอดไปไหนเหรอ
มันใกล้แล้ว
เสด็จพ่อเพคะ เพชรนินน่ะ ถือกินมนุษย์อยู่เมืองบาดาลของพวกเฮาเนี่ย
เอาก็สิดังดีขึ้นมาเถอะ
ว้าย กระดังดีนั่นตัวเนาะ เพชรนี่น่ะสงสัยเป็นเกิดอะไรเสด็จพ่อ
สงสัยอย่างบามาเด้อลูก
ต้องมีมนุษย์ลงมาเมืองบาดาลของเฮาแน่นอน
มีมนุษย์ลงมา เอา
แม่นแล้วเสด็จพ่อ
มันแมนอยู่บ่พ่อคือสั่งห้ามไว้เบิดแล้วว่าในเวียงวังของวังพญานาคเฮานี่ห้ามมีมนุษย์หนาไหนลงมาทั้งสิ้น
จังสั่นเสด็จพ่อต้องเอิ้น ญาพีประกายเพชรออกมาถามความจริงให้มันโทษ
มันแมนอยู่บ่
แมน
จะบ่เป็นเจ้าปักปั๊มเขาบ่
บอว่าเสด็จพ่อว่าแมน เพชรนิน หูกินมนุษย์
เอาก็คือสิดังดีคักแท้
จริงๆแน่นอน
กินผู้ชายคือกินผู้หญิง
เอิ้นญาพีประกายเพชรออกมา
เอา
ถามให้มันรู้ความจริงในมือนี้
ขันบ่เสียกะประกายเพชรเอ้ย อยู่ใส่น้อลูกเอ้ย ออกมาเห่าเฝ้าพ่อมันกันน่ะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
เออ
มีเรื่องหยังนอนเดี๋ยวนี้
คือจังซี่ เขาสงสัยว่าสิมี มนุษย์ลงมาในเบี้ยงบ้างบาดาลเฮา มันแมนอยู่บ่ เจ้าเอาผู้แสผู้สาวลงมาอยู่บ่
แม่นอีหลี พระเจ้าค่ะ
นั่น เป็นจังไหนเสด็จพ่อ เป็นจังไหนแม่นความเพชรนินบ่แผนความเพชรนินบ่
อันเพชรนี่นางโจโกอยู่นี่เจ้าบ่ไว้ใส่ เจ้าก็
ผมเลือโตนเขาซื่อๆผมก็เลยเอาคืนมาไว้ทั้งอัน เวียงว่างเฮาซื่อๆเด้
เจ้ามีคู่หมันอยู่โจโก้เจ้าเสี่ยวผู้แสผู้สาวลงมานำไหนจังได
แม่นแล้ว
พ่อนี่เสี่ยวนาไปไว้ใส่นี่ ขันเจ้าผู้แสผู้สาวลงมา
ราชครู เอาเพชรนินออกมาประกันน่ะ
เอา
เพชรนินจากไหนมันคือจิ้งโจ้แท้ อ๋อ
โอ้ย ว่ามันนกเจ้าป่วยหาวเว้ย
ถวายบังคมพระองค์
เออความสุขต้องมีใจเจ้า
เอา ยุดใสนี่อุ้ยตายฮะ มองไหนนี่เพคะเอา มองนี่มันมองไหน
มองนี่คือวังพญานาค
หนูคืออะไรมาอยู่นี่สนะ
เล่านี่แหละเป็นคนเอาเจ้าลงมาเอง
ฮะพ่อรูปรอนี่บ่
แม่นแล้ว
นี่แหละพระโอรสของเฮา
เอามาหยังบาดนี่
เราเห็นเจ้าน่ะสิโดนข่มขืนสันเด้เดี๋ยวนี้
เออ
ก็เลยซอยเหลือสันเด้
นี่ ซอยเฮ็ดหยัง
เอาก็เห็นว่าเป็นผู้หญิงก็เลยซอยสันเด้เดี๋ยวนี้
เขาเจ้าของเป็นผู้ยิ่ง
บ่ดีสมบอก
โอ้ยจักแล้ว
ลูกไส้เฮ้าขึ้นไปเห็น
บ่
ผู้บ่าวกำลังสิข่มขืนเสด็จ
เอาแสดงว่าเจ้ามากข่อยที่เจ้าจังซอยข่อย
กะสีมากขันตัวจังสีได้ซอยแหม่
ได้ อันนี้ลูกก็พอบ่นี่
อันนี้พ่อกับลูก
โอ้ลูกก็พอพอกับลูกอัน
เออ
คันมากกะสิเฮ็ดจังไดสนะ
บ่ได้
ขันมักมันเอาแท็กซี่
ฮะ
คือพ่อนี่ ลูกชายพอมีครูมันอยู่แล้ว
เอา
นี่คือคู่หมั่นของเสด็จพี่ประกายเพชร เจ้าว่าหูข้างหลัง
โอ้ย
ฮะ
กระย้อนเข้าไปมากกูเด้อ
เป็นหยังจังหวะจังสั้น
ไป
เจ้าหาคู่มันให้ลูกใส่จังไหนจะมา ขัดบ่เรียกแท้มันอืดแต่บอบมันเนื่อง
เอา
ผู้ยิ่งเมืองบาดาล
เซียวมาฝากพ่อไว้
หยุด
คันที่เอาขี้ไล่ไปนี่เจ้าไปเอาปากกาปากเชงบ้างเป็นเมียสิบ่ดีกว่าตี
หยุดนะเจ้าเจ้าเอานะเบิดเมืองบาดาลนี่ฉันนะที่หนึ่งฉันนะหมายเลขหนึ่งเลยยะ
แม่ แม่นอีหลี เพราะว่าเบิดนี่มีเล่าผู้เดียว
นาแหลมๆคือเธอนี่นะชิดซ้ายไปเลยนะคะ
พูดแล้ว
โอ้ยอันนี้พญานาคตีนี่
พยะ
พญานาคตัวแม่
ตัวแม่
วันปะบู นาพญานาคจังไดกวนบักม่วงกระเสมดิบ
โอ้ยมือตะมองตีเนาะ
เอาจังสิคันเอาอีนางลงมานี่ ต้องคัดเลือกได้บ่ย่อมได้ค่ะเดี๋ยวลงมาบ่แห้งนะ
เอา สิให้คัดเรียกว่าซะเถอะไป
คัดเลือก
เอา
ให้ประชันความสามารถกันเลยก็ได้
เอาจังซี่
เสด็จพ่อ
คันผู้นี้ก็อยากเป็นลูกไพ่ผู้นั้นก็อยากเป็นลูกไพ่
มึงก็อยากเปลี่ยนแล้วเนาะได้ลงมาพอแห้งแล้วเนาะพี่
เสียให้ ท่านคุณนี่
อาจจะรู้ว่าเป็น
ทศ
ราชคู่ราชคู่
ตำแหน่งหยังแท้ๆนี่
โอราชคู่โอ้ย
มีทุกตำแหน่ง
นั่นแหละ
ราชคู่จังไหนมาคือราชวัลโล่งแท้
แล้วสั่นแล้วเลื่อนตำแหน่งกับบ่บอกกัน
หมอลำถอดไปจังสิละ
เออ
มาแล้วตอน
ให้ราชคู่นี่เป็นผู้ตัดสินทดสอบความสามารถของผู้เจ้าสองคน
โอเค
ผู้ใดเก่งกว่ากันผู้นั้นจะได้เป็น ว่าที่ลูกสะใภ้ เอาคือเป็นสับบัน
นอบน้อมดิ
โอ้ย
มามาอยู่คนละฟังสิไปอยู่ฟังเดียวกันจะไหนเนาะ
โอ้มาสินอบ มาสินอบครับ
ไปทางคุณ
มาทางพี่ผู้หนึ่งอยู่ทางนั้นผู้หนึ่งอยู่ทางนี้
อีผู้ให้หลวง
เอาทดสอบทดสอบเลยท่านราชคู่ให้สิทธิ์ท่านเต็มที่
มา
โอ้สิมากังจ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 ังไหน ผ่ากรุดพ่อผ่าของเครื่องยังไม่ขี่ไล่กันเจ็บวุ้อ้างว่าจะเป็น
โอ้ยใส่สุดกับว่าปักเรียบร้อยเนาะ
ของเครื่องเอ็นสีเขาก็เฮ็ดสูตรมาตรฐานได้หรอกับผ่าพื้นได้กับสี่เมตรผู้นี้
สี่เมตรอยู่มันใส่ได้เครื่องเมตรหนึ่งนี่จำนี่
เออ ว่ามันเจ้าของอ้วนบ่เนาะ
อ่ะต่อไปนี่เป็นการทดสอบระวัง
สาวเมียงคน
อ่าสาวเมืองคนกับสาวเมืองผีนะพี่น้อง
ไว้
มันบ่แม่น
เมืองบาดาล
เมืองบาดาลเมือง
โอ้เมืองบาดาล
โอ้ยอย่ามาเมืองบาดาลทอ
บาดาล
ฮะ
ยัง
เมืองสร้างห้าง
แต่เก่าเราก็อยู่ในสางกันละ
เอา เฮาสิมาถ้วยคำถามกันอย่างชัดเจนสิตัดสินระหว่างผู้ใดสิได้เป็น มเหสีของพระโอรสแห่งเมืองบาดาล
เออ
แม่ เจ้าอยู่ก่อนมันบ่ เริ่มจากการถามเจ้าก่อนเลย
เริ่มแล้ว
ต่อไปเป็นการทดสอบวิชาภาษาไทยนี่
นั่น ทดสอบความรู้สักก่อน
ทดสอบความรู้วิชาภาษาไทยข้อที่หนึ่งถามเลย
เออ
ถามมาเลย
ครับ
พระอภัยมณีหนีผีเสื้ออะไรกอไก่ผีเสื้อดินสอขอไข่ผีเสื้อปากกาคอควายผีเสื้อหนังสืององูผีเสื้อสมุดตอบ
ผีเสื้อสมุทรค่ะ
เก่งมากคะแนนเต็มสิบเอาสิบไปเลย
มาไกลแล้วไกลแล้วก็จะได้ลูกสะใภ้แล้ว
อ้าววันนี้มาถามทางเมืองคนอ่าอ่าคำถามขอต่อไปมีอยู่ว่า รถกาฬสินธุ์ที่แล่นไปกรุงเทพนี่นะออกจากกาฬสินธุ์นี่มีคนขึ้นอยู่หกคน
หกคน
ฮอดบัดนี้ฮอดย่างตลาดนี่มีเคลื่อนคนขึ้นอีกสี่คน พ่อแต่มาฮอดบขสกรุงเทพแล้วนี่นะอยากทราบว่า เกาะสมุยมีต้นมะพร้าวจากต้น
เออจังให้แม่มึงไปนับเอา ถามอันนึงให้ตอบอันนึงว่านี่แม่ มันสิแพ้เขา
ตอบไม่ได้จี
ขอเปลี่ยนคำถาม
เอาสิว่าเป็นคำถามจะเดี๋ยวนี้ไม่ได้ไม่ได้ข้อนี้ผิดไปเลย
พวกก็ถามยากพอเด้อไปสิไปดูนับ
มันมีตั้งสามข้อเอาข้อต่อไปถามทางไฟผีจังหน่อยนะพี่น้อง
โอ้ยพญานาค
โอ้ถามไฟพญานาคเอาหนึ่งบวกหนึ่งได้อะไร
หนึ่งบวกหนึ่งได้สองค่ะ
เก่งมากชนะไปเลยมีความเป็นธรรมที่สุด เอาข้อต่อไปถามเลย
ได้สี่
เอียงได้สิ
เอาไว้ฉันว่าสองบอกสองสิ
หมอแมนมันต้องได้ถามอยู่แหมต้องถ่ายถามก่อนแหมข้อต่อไป สองพายอาบวกสามยกกำลังสองลบสี่เท่ากับเท่าไหร่
นี่มันคือกอดสอบบรรจุคู่แท้ฮะนี่
เอาตอบเนี่ย
อุ้ยถามคือเขาเนี่ยกูขอร้องล่ะ
ตอบไม่ได้ตี
ก็ตอบว่าได้แล้วเนาะ
ตอบไม่ได้งั้นผิดข้อสองกับผิด เก่งเจ้าเก่งที่สุด
นั่นท่านราชครูสิเรียนยศให้เรียนยศให้
กูหูแล้วมันเข้าคางกัน
ข้อต่อไป หนึ่งบวกสองได้เท่าไหร่
ได้สามค่ะ
โอ้ยมาเกียงหางเออ เกียงขาเกียงแน่แต่
ถามง่ายๆเด้อ
เออไงไงไงเกี่ยวครับจังหวัดประเทศไทย
ให้ วิ่งได้เบิดจับหางโหด
อ่าจังหวัดอะไรไม่กินกระเทียม
ว่าสักกลเขากะขั้นใส่ตีนจุ่มอยู่นะ
ได้บ่น้อง
จังหวัดปลูก ศรีสะเกษ
ผิด
จังหวัดที่ปลูกเอา
ผิด
เอาจังหวัดใดบ่กินกระเทียม
เอ้ากระบี่
เอาก็สิว่าจังสั้น
กระบี่ไร้เทียมทานน่ะนี่ผมเคยได้ยิน
หยังวะ กระบี่ไร้เทียมทานกระบี่ไร้หอมทาน
มันบ่มีดอกกระบี่ไรหอมทาน
กระบี่ไร้เทียมทานสรุปแล้วว่าฟังคนผิดทุกข้อเลย
แพ้
พญานาคเป็นผู้ชนะ พร้อมฉันกราบทูลตามนั่นละพระองค์เอ๋ย
ปล่อยว่าแล้วเห็นบ่
เอากูก็ปึกแค่มือนี่เอา ย่าพอ
มันสิสู่เมืองพญานาคบ่ได้ดอก
จังใดก็ได้ลงมาแล้วย่าพอเขาก็บอมฉันหลดเป็นหยัง
โอ้ย เอากับท่านราชครูนั่นซะ
หุ้ยตะเมียนกุยให้ไปตัวข่อยลงมาหยังสนะ เอาไปซ่อง แต่เป็นบุญตาเหลือเกินเพคะ
ว่าเป็นราชคู่ได้นี่
เป็นบุญตาหลายๆที่ได้เห็นเมืองพญานาค
ราชงู
เบ้อก็ได้ซ้ำต่างลงมาเที่ยว
เมืองเวิ้นว่างของพระองค์ เห็นว่าเที่ยวซื่อๆนี่บอก
ต่างลงมาเที่ยว
ว่าได้เบิ่งหำพญานาคจักโตเนี่ยตี
โอ้
อันเสด็จพ่อเพคะ มันก็ดีคือกันเลยเพคะ
เป็นดีแนวใด
เสด็จพ่อกับว่ามีภรรยานะ
ห่วยเบ้าอยู่ดีเบ้าจังเบ้าสิให้พ่อเอารถบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยกันมันผู้ขาเป็นเสด็จพ่อ
โอ้ บอบอ
ผู้ขา
ฮะ
เอาจังสี่พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
เอาคอยไปส่งรถเอาคอยไปส่งรถ
เอาจังใด
อันผมว่าอันเสด็จพ่อเอาอัน ลูกเกินมานี่กันนะ
พระมเหสีคูราชบัลลังก์
นั่นล่ะ
เออเอา
ไป
เหมาะสมกัน
เอา
เหมาะสมกัน
ที่สุด
เหมาะสมกัน
มองฉันก็จะไปคือกัน
เอาเอา
ราชกู
คือจักสี่บาทนี่
มันจบลงกันสี่บาทนี่
เจ้าคือมานั่งยังอยู่นี่
เอ้าเขาเอาขึ้นมาเขาก็ขึ้นมาตัววันนี้
เฮ้ย ขันจีจักสี่ข่อยก็ว่าเอาได้จักสี่ไหม
ฮะ
ข่อยว่าเอา
โอ้ยบ่เอาไผเสียวกับนางซะนะไปขอนางมาหยัง
ขันรถนี่ตกสางข่อยก็บ่ซองเบิ่งเด้อ
ว้ายราชกู ว้าย ว้ายราชกู
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่